ประดิษฐาน ร่างของพระเดชคุณหลวงปู่ที่วัดปากน้ำนะจ๊ะ ตอนตามหายายนะ ตอนนั้นน่ะ เราอ่านหนังสือ วิปัสสนาบันเทิงสาร กล่าวถึงคุณยายปัดลูกระเบิด โดยเฉพาะ ลูกระเบิดปรมาณูนะ ตามหานะ ระเบิดปรมาณูตอนหลังครูไม่อยากมาถามความรู้เพิ่มเติมเมื่อมาเจอท่านแล้ว คุณยายท่านก็เล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟังนะ ว่า สงครามโลกครั้งที่สอง เด็กคุณหลวงปู่ท่านก็พูดผ่านช่องที่เจาะ อีกห้องหนึ่งเฉพาะหน้านึกออกไหมจ๊ะ ที่เคยเล่าผ่านมานะ ลูกจันทร์มึงไปดูสิว่า ลูกระเบิดลูกนี้ลงมาเนี่ย ประเทศเราจะเป็นไงวะ ท่านก็บอกแค่นี้นะ ยายท่านก็นั่งเข้าที่ไปนะ คือทำสมาธินิ่งในนิ่งอย่างเดียว บอกยายเห็น บ้านเมืองราบเป็นหน้ากลองเลย ไอ้ลูกนี้เนี่ย มันไม่เหมือนลูกอื่น แต่ หลวงพ่อวัดปากน้ำก็ไม่ได้บอกว่า มันเป็นยังไง นี่เนาะ ก็เลยกราบเรียน ตอบหลวงพ่อไป หลวงพ่อวัดปากน้ำไป หลวงพ่อคะ ถ้าไอ้ลูกนี้ลงเนี่ย บ้านเมืองจะราบเป็นหน้ากลองเลย มึงก็ไปเอาไปลงทะเลเลย บอกสั่งในโรงงานเนี่ย จะลงหรือไม่ลงไม่ทราบแต่ท่านสั่งล็อกกุญแจ พวกทำวิชาไม่ให้ออกจากห้อง คล้ายๆถ้า ตายก็ตายด้วยกันนี่เนาะ ให้เฉพาะไปเข้าห้องน้ำอย่างเดียวแต่ออก นอกบริเวณนั้นไม่ได้ มีกุญแจล็อก นี่เนาะ ไอ้ลูกนี่ เขาก็เขียนหนังสือในวิปัสสนาบันเทิงสารแล้วนี่มาถามเพิ่มเติม ตามทันไหมจ๊ะหัวหน้าชั้นสับสนไหมจ๊ะ ไม่สับสนนะ ก็ตามมาตอนนั้นเนี่ยยังเป็นนักศึกษาอยู่ ก็มาเจอคุณยาย แต่ก็จะเจอก็อ๋อ ถามใครเพราะในนั้นก็เขียนว่าคุณแม่อาจารย์ลูกจันทร์ ขนนกยูง ไปถามใครในวัดปากน้ำก็บอก ไม่มีนะ คุณแม่อาจารย์ลูกจันทร์ขนนกยูง มีแต่ครูจันทร์ ตอนนั้นครูผู้ใหญ่ เอ๊ะถ้าจะคนละคน นี่เนาะ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยได้ เพื่อน ต่างสถาบันที่มานั่งธรรมะด้วยกัน เขาก็บอกเอ๊ะครูจันมั้ง เอ๊ะครูจันนี่คนน่าจะคนคนเดียวกัน นี่เนาะแล้วก็บอกนี่ไงท่านอยู่ตรงนี้เองอะ ตั้งแต่ที่ไกลๆนิดเดียวแต่ว่า ไปไม่ถูก ถามใครไม่รู้จักมี เนี่ย ตอนนี้ท่านก็บวช เป็นเพื่อนสหธรรมิกกัน อยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะจ๊ะ และครูปิยะก็เลยดีใจออกมาเนาะ เจอกันที่หน้า หอประดิษฐาน ร่างของพระเดชคุณหลวงปู่ของเราเนี่ย แต่ก็เดินเงี้ยมือยกมือไหว้เงี้ย ไปก่อนนะคุณ ไว้วันหลังเจอกัน วันหลังค่อยคุยกัน นี่ พอเจออ้าว หน้าเหมือนในรูปเลยงั้น